อ่ะ เคยกินอยู่บ่
บ่
เปิดเบิ่งเนาะ เจ้ากินนั่นนะ เออ เป็นไงรสชาติ
หึง
อย่าคายเลย <laughs> แซ่บบ่
อืม
รสชาติขึ้นบ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเบิดสมองสุบอนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องบาวเท่มานี่เนาะท่านผู้ชม กับเปิดคลิปมาอยู่ที่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ยเนาะเจอกับ รวงข้าวสีทองเลยพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องอันนี้ก็คือข้าวทาง ข้างๆบ้านสาวพิมพ์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดย มื้อนี้เนาะบาวเท่ก็ได้เข้ามาหาทางสาวพิมพ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือแวะเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นแหละพี่น้องบ่ได้เห็นเพิ่นก็ แต่โดนแล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไสพี่น้องเอ้ย บ่ได้ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นก็แต่พู้นแหละ ก็แต่อัน มื้อจักตกอยู่บ้านน้องแพรวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บาวเท่ก็เลยเข้ามาหาเพิ่นพี่น้องกับซื้อของมาฝากเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละ เป็นอาหารญี่ปุ่นเด้อท่านผู้ชม ซูชิพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกินเป็นหรือบ่เด้เนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นก่อน เห็นเพิ่นนั่งอยู่ในพุ่นแหละพี่น้อง จ๊ะเอ
จ๊ะเอ
<laughs> สบายดี
สบายดี
โดย อ่ะนี่ไม่เลย เออ ปาตะ เฮ็ดกินหยังคือคนกะลุกกลัวอยู่
โอ้ต้มหน่อไม้แหนงหน่อไม้โดย
ต้มหน่อไม้ บ่ เป็นเอาหน่อไม้มาใส่ที่เห็นเนาะ
เอามาแต่หน้าแม่บักแหลม
หน้าอันแม่น้องเพียวน่ะบ่
โดย
อ๋อแม่ไผบ้านพี่น้อยสิแกงบ่หรือว่าจั่งใด
ต้มกินซื่อๆนี่ได้
ต้มกับแจ่ว
จำแจ่วโดย
โดย
แกงกับเมื่อยแกง
โดยมีแต่ขี้เถ้าแท้นี่
เอา
<laughs>
วี
บ่ยาดอกหานางนี่ก็ได้
ไฟกินนี่เด้
โดย อ่ะ เคยกินอยู่บ่
บ่
เปิดเบิ่งเนาะ บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นหลายมื้อเลยพี่น้องไปไส
ลายหากะลูกแต่ไข่ไข่ได้3-4มื้อนะ
บ่สบาย
โดย
อืม
อาหารญี่ปุ่น
หลวงพ่อพี่น้องบ่ได้ค่อยเห็นเพิ่น นึกว่าไปสิได้สิดอกก็เลยแวะเข้ามาหา <laughs> บ่ได้เห็นหน้าเพิ่นแต่โดนเลยเด้พี่น้องก็แต่ อันนั้นเนาะ มื้อจักตอกอยู่บ้านน้องแพรวพี่น้อย
โดย
เห็นเพิ่นเงียบๆเลย
มันหันก็ไปลิ้นไปหัวละ
เออ
ลังเถื่อมื้ออื่นนี่ไปหาถามเบิ่งบ่อนเราจ้าง
โดย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังลังเถื่อมื้ออื่น
เออเอาออกจากถุงแล้ว ออกจากถุงแล้ว โอ้ ป๊าดไปได้กินดีเด้พี่น้อง
โอ้โห
ซูชิพี่น้องเอ้ย มาซีมบ่เนาะใส่ซอสหน่อยไหม นี่ซอสมันเห็นบ่
นี่บ่
เออนั่นแหละ ต้องใส่ก่อน
แนวบ่เคยกินเนาะ
<laughs> ราดก่อนนะสาวพิมพ์นี่ราดน้ำซอสตัวดำนี่สีดำๆนี่
สิบ่พิษไอตื่มบ่วะ
บ่เป็นหยังดอกพวกนี้เป็นมันเป็นข้าวเด้
โดย
นี่ราดเลย ให้เพิ่นซีมเบิ่งบ่ได้เคยกินเทื่อบ่แต่เกิด
บ่
บ่
บ่เคย
นั่นบัดนี้เห็นบ่หม้องเปิดมันน่ะ เข้าสีเออนั่นแหละ ใส่ตัวนี้ก่อน ตัวเป็นเม็ดสีเหลืองๆฮะเออบ่จะแกะแล้วนั่นน่ะน้ำมือจ้ะแหละ ซีมตัวเม็ดสีเหลืองนี่ก่อน โอเค เดี๋ยวพอใส่ได้ ใส่ทีละชิ้นเออ ซีมมึงเนาะ ของแซ่บ <laughs> ชิ้นนี้ก่อน ตัวซีเม็ดเหลืองๆเออ คำแรกแห่งมาเนาะเนาะ <laughs> เพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
บ่เคย
เป็นของญี่ปุ่นเด้อสาวพิมพ์นี่นะ
โดย
ซีมเบิ่ง คำ ชิ้นละคำเลยบ่ต้องตัดมัน เขาเจ้ากินนั่นนะ เออ เป็นไงรสชาติ
หึง
อย่าคายเลย <laughs> แซ่บบ่
อืม
รสชาติขึ้นบ่ รู้สึกเป็นจั่งใด
เป็นสิหึน
สีหนึ่ง <laughs> มันแบบเผ็ดๆบ่
เผ็ดๆหึน
แต่ก็กินได้อยู่ติ
ๆโดย
แซ่บบ่ถามความในใจแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เอาบัดนี้ ตอนนั้นน่ะคันบ่มักก็บ่ใส่ตอนนั้นน่ะ
โดย
ซุมนี้นี่นี่บ่ขึ้นซุมนี้ กินแล้ว บ่ขึ้นตัวนี้มันสิหวาน แต่ห้ามตัดมันมีแต่อันคีบหมดก่อนแล้ว เบิ่งเพิ่นกินกันพี่น้องเอ้ย โอ้ อ๋อ บ่แม่นคนเกาหลีเด้แต่ได้กินอาหารเกาหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอ้ยอาหารญี่ปุ่นเนาะว่าผิด อาหารญี่ปุ่นนี่น่ะ เป็นซูชิ นี่แหละบ่าวเท่มักกินก็เลย ไปตลาดก็เลยซื้อมาพี่น้องเอ้ยมาฝากทางสาวพิมพ์เพิ่นนำแหน่แล้วก็ ให้สาวพิมพ์เพิ่นกล่องหนึ่งแล้วก็ให้น้องแดงกล่องหนึ่งพี่น้องบ่าวเท่กล่องหนึ่ง อยู่ลาวขายกล่อง15,000พู้นพี่น้องนี่คันตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ30 บาทนี่บ่จักประมาณนี้แหละ เนาะ
โดย
กินให้เบิดเด้อ อิ่มแล้วข้าวแลงเลยบ่จักนี่น่ะ
ยันแล้วเลยอยู่
<laughs> มันเป็นข้าวได้นี่น่ะ
โดย
ข้าวอันนั้นพี่น้องเอ้ย
ยันแล้วอยู่
โดย กินหลายๆโลด ไข้นั้นได้กินยมกินยาอยู่บ่
กินอยู่แต่
บ่
ยายังเหลือคือว่าสองอันนี้แหละ
อืม
ยาดีไข้หวัดก็คือว่า ยังเหลือสองถุงหรือแนวใด
บ่ มีเอามาให้จากพิมพ์นะให้เจ้า
อ้าวมีตั้งแต่สาวนวลให้หั่นแหละ
ยังบ่เบิดอยู่
อ้าวกินเทื่อละห่อสองห่อหนึ่งเนาะคนเดียวเฮ้ย
บ่ ประหยัดกินบ่
บ่แม่นประหยัด
เป็นจั่งใด
แปลว่า
มัน
กินอยู่
บัดมื้อเราอยากเราก็ต้มกินซี้บ่
มันกินเทื่อหนึ่ง มื้ออยากก็ต้มกิน ยังเหลือยาสามห่อ
โอ้เจ้าซื้อกินเป็นซุมแบบนี้
ไปสองเนาะโดย สองห่อ
ซุมเท่าใดนี่น่ะ
ยังเหลือสองซุม ฮะ
ซุมเท่าใด
สามอันน่ะ
3,500
3 อันห้า
แสดงว่าโอเคอยู่ซั้น
โดย
แต่ไคแหน่แล้วล่ะว่าอาการ
ก็ ไข้แน่แหละ
จักมื้อเจ้าไข้อะ
กับนี่ ยังหลายเติบโอ้3-4มื้อ
3-4 มื้อ 3-4มื้อนั่นคือบ่ได้ไปไสเลย
โดย บ่ได้ไปไสเลยคันเป็นแล้วเป็นหนักโลดข้อยฮะ
อยู่แต่เรือน บ่ มีคนมาเบิ่งเจ้าอยู่บ่
แต่ว่าก็มีอยู่คนไทบ้านนี่แหละ
เออเพิ่นมาจอบเบิ่ง
เพิ่นก็มาจอบอยู่
โดย
โดยแล้วก็ มาจอบอยู่เบิด น้อยเดียวหนึ่งเบิด20ปลายพันเบิ่งนะ
เพิ่นบ่ซื้อมาให้นะ
ฮะ
หรือเจ้าซื้อเอง
บืนไปซื้อเองนี่แหละว่าจักไผสิซื้อให้ใช้เขาก็เกรงใจเขา
โดย
แต่ว่าลูกได้อยู่หั่นนะน้อยหนึ่งหั่นนะแล้วก็ไปซื้อยาแล้วก็เมื่อยบ่นะ
โดย ฟืนไปแหน่เนาะ
บืนไปนี่แหละ
ใช้ชื่อใช้ร้านใช้เหมือนร้านใหม่ๆแม่นบ่
พูดแหละ ยานี่ฝากซื้อนำเขานี่เขาไปตลาดหยังแล้วก็ฝากซื้อนำเขา
ป๊า คันอยู่บ้านเรานี่คือสิบ่มีแบบนี้เนาะ
บ่มี
นอกจากอันอยู่ตลาดพี่น้องเขาเจ้าจัดเป็นซุ้มเดะ
อืม อืม มีแต่อยู่ร้านเพิ่นผู้เพชรอย่างเดียวอันนี้
โดย
ร้านชาวเพชรนะ ร้านบ้านเราบ่มี
แม่นๆเอากินให้มันเบิดแหมยังเหลือตั้งว่าห้าก้อน
อืม อืม
คันเจ้า
ส่วนหลาย
จะกินเผ็ดเจ้าก็ใส่รสซอสนะบ่มักบ่
บ่กินเผ็ดดอก
บ่เผ็ด วาซาบิพี่น้อง
อันนี้บ่ใส่หลายบ่หึนใส่คือบ่เท่ให้ตอนน่ะฟัดโต
เจ้ากินซิบ่ตอนนั้น
กินแล้วเจ้าให้ตอนนั้นเด้
บ่
โดย อืม
<chuckles> ตอนนั้นอยู่บ้านหนองแดงน่ะบ่
อืม
บ่อ๋อเราลืมเลย เออแสดงว่าเราก็แกล้งเจ้านั่นตอนนั้นเนาะ
<chuckles>
<chuckles> บ่แม่นแล้วเนาะซื้อมาตอนนั้นเนาะ
นั่นน่ะ
แม่โจรเพิ่นบ่ได้กินเลยเดะนี่น่ะเพิ่นลาบแล้วแกล้งเพิ่นช่วงวังดำนา
อืม
<chuckles> ใส่นี่แหล้ววาซาบินี่
อืม โดย
บ่กล้ากินเลย
บ่กล้ากินเลย
แม่นมันเผ็ด
ในโรงแรมก็ถามหาไปไส3-4มื้อหากะลุกแต่ไข้ว่ะ
ถามเจ้าน่ะบ่
โดย
เออเจ้าไปพุ่นติมื้อนี้ติ
โดยมันหากิน
ก็เลย
หากลุกแต่ไข้ว่ะ
ก็เลยอั่นหักหน่อไม้มาต้มเลย
โดย
หน่อไม้ไผบ้านบ่นี่นะ
น้ำมันไฟบ้าน ควันบ่บ่เท
ร้อนอยู่
<chuckles>
<chuckles> บ่เป็นหยังหักผิงไฟ เพราะว่าบรรยากาศมันอยาก
มันอยากหนาวๆเลยเนาะ
หนาวๆแม่นมันเริ่มหนาวแล้วได้ประมาณ 4-5 มื้อแล้วจักเนาะ
โดย
อยู่บ้านเรานี่พี่น้องเอ้ยแต่บ่รู้ว่าทางฝั่งไทยน่ะ เป็นแนวใดเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวคือทางลาวเราบ่
โดย
แต่คือสิบ่หนาวดอกคันแบบว่าอยู่ในกรุงเทพอิหยังก็ได้
บัดอยู่กรุงเทพผัดร้อนได้
แม่นมันอันนั้นเดะมันมีตึกมีหยังหลาย
ผัดอยู่เมืองเราผัดหนาว
แม่นแบบอยู่ต่างจังหวัดนี่หนาว
หนาวเขาน่ะร้อน
เริ่มหนาวเข้ามาแล้วเนาะ
โดยร้อนเขาน่ะหนาวเรา
แม่น ขี้โง่ได้พี่น้องแข้งขาแตก
แตกเลยแข้งขากัน
เสื้อผ้า <laughs> หนาวนี่ก็บ่ดีเนาะ
โดย
ร้อนนี่ก็บ่ดีไปใส่ขยะพี่น้องเอ้ย
ตก
<laughs> เจ้าบ่ถนัดอันนั้นคีบก็เอามือโลดก็ได้จ้ะพิมพ์ เจ้าคีบบ่เป็นก็ มันเขาเจ้ากินเขาใช้มือนี่นะจับนี่
โดย
เอามือจับโลดก็ได้บ่เป็นหยัง เออ นี่ มันสิกินง่ายกว่า มันก็คือข้าวหุงในเฮานี่แหละ
โดย
แต่เขามาปั้นห่อสลายห่อนี่นะ กินข้าวกับหยังมื้อแลงนี่หน่อไม้นะติ
น้ำมันอย่างไรน้องแขกก็อิ่มไปแล้วนะ
อันนี้ก็ส่ำข้าวแหละเนาะ
โดย
<laughs> นึ่งข้าวอยู่บ่ตอนแลง
เด้อหนูติ๊บน้อยนึงก็อิ่ม
บ่ อืม ใช่หาติบข้าวบ่เห็นห้อยแล้ว
หอยไว้แล้วพอ
นึ่งแล้วแหละ
หนึ่งแล้วแต่เช้าพอ
บ่ เออบ่ได้อุ่นบ่ได้หยังบ่
บ่อุ่นข้าวเย็นนั่นแหละเช้านี่มัน
ผู้เดียวกินหยังก็แล้วไปเนาะ
โดย
บ่ยากพี่น้อย
แล้วยังแล้วไปเช้านี่กินข้าวกับ สมปลาห่อหนึ่ง
โดย
แล้วไปกินช่องสำคัญเช้านี่นะ
โดย ป้าควันพี่น้อง
ควันและพื้น
เห็ม
ฐานเบิดแหละ
แสบตา เบิดแล้วบ่ทานจ้ะนะ
เอาซื้อตั้งแต่หึงแล้วเนาะ
บ่
หากาเบิดนี่ เงินบ่เทให้ตอนนั้นก็เลยลงวัดลงว่าแน่
บ่ ทำบุญบ่
เอ้า ก็ยับเข้ามานั่งพี่ได้บ่
อันยังเข้าไปด้วยควันนะข่อยบ่ไหวยังไปอีกเจ้านะผู้ไปรถภูเขา มันแจ้งอยู่ดอก
โดย
โอ เค กินแล้วบ่ต้องอายเด้
<laughs>
<laughs> ซื้อมาให้กินแหละเนาะ
อายกวนและอายบ่เทเนาะ
แม่น ช่วงนี้ก็เขาเจ้าจ้าง จังเกี่ยวข้าวบ่
โดย
เจ้าจะไปอยู่บ่คันว่าเช้าขายเช้าหยัง
ไปอยู่หลังเถื่อมื้ออื่นนี่แหละ
อืม
ไปผัด
คัน ก็รอให้มันเซาก่อนแล้วจั่งไป คันบ่เซาก็บ่ไปแล้ว
โดย
รู้สึกว่าเราอั่น สบายในกระตนกระตัวเรากะไปได้เราก็ไปเนาะ
คือสว่างขึ้นแน่แหละ
โดย ก็กินยาไปเรื่อยแหละพี่น้อง ช่วงนี้ก็กำลังหน้าเกี่ยวข้าว ทางพู้นก็สุกพู้แถวนี้จ้างบ่สาวพิมพ์แต่เก่า
จ้าง
อืม เรามีโอกาสก็ต้องคว้าไว้เนาะ
โดย
<laughs> ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยวิทย์ยามนี้ไปแล้วบ่มีแล้วบัดนี้
บ่มีนะ
แม่น อยู่ลาวเรานี่มีแต่ยามดำนาแล้วก็เกี่ยวข้าวเท่านั้น
โดย
กายหั้นแล้วก็จบรอท่าลงไร่ลงนาอีกคือเก่า
แม่น
เวียนไปวนมา
เบิดยามเกี่ยวข้าวแล้วก็แล้ว
แม่น
ถ้าเดือน5เดือน6ลงดะนาคือเก่า
โดย
แต่เงินเขาอีกกว่า
แม่น
เพื่อสิได้ก็พอแห้ง
<laughs> ยามแลงจักสิหาหยังบ่ก็แหย่ไข่มดแดงเนาะ
แม่น
เจ้าเคยแหย่ขายอยู่บ่
บ่
บ่เคยบ่
ไม่ได้เคยแหย่กินเดี๋ยวนี้ยาแหละมันครบเจ็บ
อืมโดย
อย่าแล้วเดี๋ยวนี้
แม่น
ตะกี้แย่เลยแล้วตะกี้
โดย
ตั้งแต่ยังเป็นสาว
เงินคำก็หายากในอยู่ลาวเราพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าอันตั้งเว้าดอกเนาะ
โดย
จักสิหาจัก แบบเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ในเมืองในนาก็จัก ค่าแรงก็ด้าม7-8แสนบ่ฮอด1,000บาทพี่น้องเอ้ย บ่ฮอด2,000บาทนะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็
แม่นล่ะ
เงิน1,000อยู่ที่655,000แล้วพี่น้องขึ้นอีกแล้ว ถือว่าแพงพอสมควร เงินเฟ้อขึ้นตลอด <laughs> ส่วน700,000พู้นบ่จัก
อืม
ตอนตะกี้มีแต่350,000พี่น้องเดี๋ยวนี้ขึ้นอยู่ที่655,000เลย
เงิน1,000หั่นล่ะ
แม่น
ป๊าดโธ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
โหด แม่น แต่มันก็คุณค่ามันก็ส่ำเก่าเดะ
คุณค่ามันยังจำเก้าอัน
แม่นเราซื้อหยังก็ส่ำเก่ากับแต่ตะกี้
อืม อืม
เพราะว่าเครื่องมันก็แพงขึ้นนำเงินเดะแบบนั้น
คุณค่าของเงินเนาะ
แม่น
แบบอีกอย่างบัดเฮาบัดคนถูกคนจนสิกินหยังบัดนี้
แม่น
เงินผัดขึ้นเลย
คือ ผงชูรสนี่หรือว่าแป้งนัวนี่พี่น้องแต่ก่อนนั้นห่อหนึ่งมีแต่อัน5,000เนาะ4,000
ๆโดย
5,000เนาะ
4,000 5,000 เพิ่นหั้นก็7-8,000
แม่น แม่นเดี๋ยวนี้เท่าใดแล้วนี่
โอ้ย15 16
15 15 30ก็มีเนาะ
ถุง30ก็มีลางเทื่อก็17 18บางร้านก็
อายิโนะโมะโต๊ะน่ะคือว่าเท่าใดวะ ของไทยฮะ40บ่ <laughs> คือมื้อนั้นเท่าใดก็จะพิมพ์เราไปจับมื้อนั้นน่ะร้านใหม่ๆ
คือว่า
30บ่หรือ40เนี่ย
16 17,000 นี่แหละ
หือบ่แม่นบ่ได้
จะเอาสองถุงเด้
บ่อันนั้นมันของอันนี้นะ
เออ
ของธรรมดาตัวนี้
ของธรรมดา
แม่นตัวของไทยมันสิเป็นเม็ดน้อยๆอันนี้
เออตัวเม็ดน้อยข
ตัวจะจับตอนแรกอันนี้ตอนนั้นฮะ
้อยกินเบิดล่ะเม็ดน้อย
อืมแพงตัวนั้นนะ
ข้อยก็จื้อบ่ได้เนาะแต่หึงล่ะ
แม่น โดนเติบเลยพี่น้อง
โดนเติบแล้ว
<laughs>
ตั้งแต่บ่เทซื้อกับ มากับสาดนี่
แม่นแม่น ตั้งแต่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
ยังว่ายังแบบขมปากขมหยังบ่ขมบ่
มัน บ่ได้ขมเลย
ถือว่าโอเคแล้ว
เคมันแบบว่าข้อยอยากถามแต่มันสิบ่พิษไข้บ่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอกเนาะ
อันนี้มันเป็นอันนี้เดะเป็นแป้งเป็นจั่งซี้
ในมัน บ่แม่นขนอเนาะ
แม่น คันมันแบบพวกหมากไม้หมากหยังน่ะอันนั้นน่ะผิด
โดย
อันนี้มันบ่ได้มีหมากไม้มัน
โดย
มีแต่ลูกชิ้นแล้วก็สาหร่ายข้าวอันนี้นะ
โดยเป็นหมากไม้หมากหยังอยากอยู่หั้นอดเอา
แม่น แม่นเจ้าอย่าไปกินส้มกินแซวเดะ
โดยบ่ได้กิน
มะขามหมากหยังหมากม่วงอะ
บ่ได้กิน
หมากม่วงนี่แต่ให้ก็ยังบ่ได้กินนะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
<laughs> บ่แม่นยามมัน <laughs> คันมะขามนี่บ่แน่พี่น้องเอ้ย
ถามบ่แน่เห็นอยู่เขากินแต่ก็อดเอาแหละอยากอยู่ก็อด
แม่น แม่นแต่เรานี่ก็ยังอยากเดะ
โดย
นั่งอยู่ก็คิดอยาก แต่หามะขามบ่มี
โดย อึดแน่บักขามนะอยู่ทาง
<laughs> แม่น
อยากอยู่บ่
อยาก
ลางเทื่อข้อยไปเกี่ยวข้าวทางนั้นอื่นเขาจะเอามาสู่กินมื้ออื่น
โดย เอามาโลดมาก้อยใส่แจ่วกิน
โดยอดบ่ได้บ่อยากเนาะพอแห้งแล้วเนาะ
แม่น
อดเอา
เจ้าคือเก่าหั้นแหล้วไข้ยังบ่เซา
โดย
บ่เอามากันจ้ะ
โดย
ให้มันอันนั้นก่อนเซาเขาก่อนเดี๋ยวมันสิผิด ยากอีก บ่มีอัน เงินมีคำรักษาอีกคือเก่าหั้นแหละ
นั่น
โดย เอาโอเคสวัสดีครับป้าเด้อบัดนี้เด้อค่ำแล้วเด้อ
โดย โดย
โดยสบายดี
สบายดี
โดยแล้วสิมาหลิ้นนำใหม่เด้อ
โดย
โดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะบางทีก็ นี่แหละพี่น้องแวะมาเยี่ยมมายามทั้งสาวพิมพ์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือบ่ได้เห็นเพิ่นหลายมื้อพี่น้องเอ้ยก็เลยสงสัยว่าซั่นย้านแบบว่า เป็นหั้นเป็นนี่หั้นนะเนาะพี่น้องก็มาก็ คือที่เว้าหั้นแหละพี่น้องก็คือเป็นไข้ว่าซั่นบ่สบายพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไข้ขึ้นแหน่แล้วแหละพี่น้องก็คือกินยมกินยาหยังไปแหละ โดยเนาะ โดยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาเทก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้พบกันคลิปหน้าเนาะโดยสำหรับคลิปนี้บาเทขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี